ขอให้ลังนี้ เป็นลังที่ใช่ครับ เปิดครับ
มันจะอยู่ที่เดิมสองครั้งเหรอวะเฮ้ย มันอยู่ที่เดิมสองรอบ
อยู่ที่เดิม เป็นไปได้
เป็น
นี่ไปเลยไปเลยหูฟัง
เฮ้ย เฮ้ยโอเค
เออ โคตรเท่
โอ้ย
โคตรเท่เลย
อืมฮะ
น้ำตาลไอซิ่งนะฮะ 388.9 นะฮะแคลอรี่ส่วนน้ำตาลทรายขาว 386.7 ห่างกันนิดเดียว
สองแคลสองแคลกว่าๆนะ
ส่วนทองแดงฮะ380
อ่า
น้ำผึ้ง 304อ่ะดูอันลองก่อน
อ่า
อันลองเบอร์ 3ก่อนเป็น
น่าดูหน่อย เป็นอะไรวะนะ
หูฟังฮะหูฟังล็อกนะครับ หูฟังสตูดิโอแบบใส่หูเป็นแจ็ค 3.5 มิลสีดำ149
อืม อืม
บาทฮะ
อืมว่าหูฟังเหมือนกันเอาและน้ำผึ้งน่าสนใจอืมหืม
อันนี้ ถุงผ้าอีเกียฮะแวตปี้มูลค่า19
ว่า
บาทไทยด้วย
แต่โอ้โห ว่าตายละ เอ้ยถุงผ้าอีเกียด้วยนะ
ใช่เอาอีเกียสิคุณแหมไม่ของ
ดี เออเออรายการคุณแจกของคุณภาพอะสม
ไม่คุณภาพเราไม่แจกหรอกฮะ
โอ้ดีดีดี
ได้หูฟังนะนี่สองอย่างเลย
เออเอาแล้วเอาแล้ว
ข้อ3นี่เสี่ยงมากนะฮะถ้าคุณหารังที่ใช่ไม่เจอคุณเสี่ยงนะครับ
อืม เสี่ยงนะ อืม
คุณเสี่ยงมากนะฮะเพราะของรางวัลคุณยิ่งเพิ่มขึ้นมันก็อาจจะเสียวตูดเสียวไส้เสียวตูด
เดี๋ยวโอ้แล้วของใหญ่สองอันด้วยตายแล้ว
โคตรเสียวแต่ผมเชื่อครับ
โคตรเออดิสิ
เชื่อครับคุณทำได้คุณต้องทำได้
อืม ฮะผมก็เชื่อฮะตอนนี้
ครับ มา
ผมเชื่อผมไม่เจอครั้งแรกแน่นอน
อ่ะ แต่ตอนนี้ของชิ้นที่3รอคุณอยู่แล้วฮะ มาดูตัวเลือกกันเลยครับ Mission Impossible 3
เป็นภาพยนตร์
The Color of Money
ก็ เอ๊ะที่มันคน
Night and Day Endless Love
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยผมไม่มีอะไรแต่ผมจำได้ว่าไอ้ The Color of Money เนี่ย นะฮะ มันไม่ใช่รายการเกมโชว์แน่นอนนะครับ
ครับ
เพราะมันสะกดคนละแบบสะกดคนละแบบถ้าเกมโชว์มันจะเป็น C L O R T C O U มันจะเป็นอังกฤษอันนี้มันเป็นแบบอเมริกา
ก็รายการนั้นมันเป็นรายการอังกฤษดิคุณ
อ่าใช่มันเป็นรายการอังกฤษ
นะฮะส่วนของเรานะฮะรอนะครับรอนะฮะ
รอรอฮะ
แต่คราวนี้คุณต้องเล่นเพื่อ เครื่องพิมพ์ multifunction laser ครับ
เอาเลย
และนี่คือคำถามครับ
ครับ
ภาพยนตร์ที่ทอม ครูซแสดงเรื่องใดเข้าฉายก่อนกัน
อืม
มีเวลา 20 วินาทีในการหาลังที่ใช่
เอา
เชิญครับ
แป๊บนึงนะ ผมรู้สึกติดใจกับ Color Money มากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันน่าตอบแล้วจะแบบ เดี๋ยวนะ Mission Impossible 3น่าจะเป็นอันหลังๆเขาละ Night and Day น่าจะหลังผมเก็บ Color ไปข้อ4ฮะ เอา4แล้วกัน
เอาสี่นะ
อืม
สี่นะ
ถ้าไม่ได้ผมจะกลับมา Color
หมดเวลา รู้สึกว่า Color จะถูกโฉลกเหรอหรือยังไง
มันถูกกระโหลกกับเราแปลกๆอะ Color Money
หรอ ไม่ได้เกี่ยวว่าเราทำรายการนั้นอยู่แล้วหรือยังไง
อืม เราผมไม่ได้ทำรายการนั้นแต่มันถูกโฉลกนี่แหละแบบมันเป็นชื่อที่มันโผล่มาในหัวอันแรกไงจะแบบดูเสียเนี่ยอันนี้มันภาพมันขึ้นมาก่อน
อ๋อ เรา หมายถึงว่า เมื่อกี้พูดผิดหมายถึงว่าชอบรายการไม่ได้ทำสิ
เราชอบคือถ้าเราทำเนี่ย มันน่าจะอยู่แต่อยู่ใน Tower ละไม่ได้อยู่เลย
อ่า
ไม่ได้อยู่
แต่สุดท้ายไปตอบ Endless Love ขึ้นมา
เออ
ทำไมถึงคิดว่า
ผมจะเก็บ Color ไปเลือกรอบนู้น ไม่เพราะว่า Mission Impossible 3อะคือถ้า3คือมันเป็นภาคหลังๆแล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่า Color อะมัน80กว่า
อ่า
ก็ตีว่า Color กับ Endless น่าจะ80เพราะ Night and Day น่าจะ90
อ่า
อืม
โอเค
จำได้แค่ Color นั่นแหละ
อืม ข้อนี้ข้อที่3เพื่อ
ครับ
ลุ้นรถแล้วนะ
เอาเลยเฮลลุนโลด
คุณจะทำได้หรือไม่เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะคุณเป็นคนที่สอง
คนที่สองอ่ะคนแรกใครนะก็ดี
ครับ คุณวาครับ
คนโอ้
คุณจะเป็นคนนั้นหรือไม่ จับปากครับ
อืม ให้มันเป็นครั้งสุดท้ายเถอะ
ขอให้ลังนี้
ฉันอยากเปิด
เป็นลังที่ใช่ครับ เปิดครับ
พระเจ้าพระเจ้า เฮ้ย โอ้โห
สุดยอด
เฮ้ย
สามข้อที่
เอาเลย อ่า
โอ้โหแม่นเป๊ะแม่นเป๊ะเลย ทอม ครูซ หรือโทมัส ครูซ เมย์เวเธอร์ที่ 4 เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 1962 ที่ซีราคิวส์ รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เข้าสู่วงการภาพยนตร์จากการถูกชักชวนจาก Creative Artists Agency โดยเริ่มจากการปรากฏตัวแวบๆในเรื่องแรกของเขา Endless Love ในปี 1981 ต่อมาก็ได้รับบทแจ้งเกิดในเรื่อง Top Gun ในปี 1986 ก่อนที่จะแสดงเรื่อง The Color of Money ในปีเดียวกัน จนกระทั่งได้สร้างภาพยนตร์และแสดงนำในเรื่อง Mission Impossible ที่นำมาจากซีรีส์โทรทัศน์ในชื่อเดียวกันในปี 1996 ซึ่งทำให้เขามีชื่อเสียงมากจนต้องทำภาค 2 ในปี 2000 ภาค 3 ในปี 2006 และทำมาเรื่อยๆ จนถึงภาคล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉายในปีหน้า นั่นก็คือภาค Dead Reckoning Part 1 ทำให้งานแสดงเรื่องอื่นๆของเขารับบทคล้ายๆกันก็มีให้เห็นอีกจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Knight and Day ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่เข้าฉายในปี 2010 บอกเลยนะคัลเลอร์นี้อยู่เบอร์2อ่ะไหนดูซิมันคืออะไรอู้คือปิ้นฮะ
เออ เอ๊ะ มันก็ปริ้นเหมือนกัน
เป็น HP DeskJet 2330นะฮะมูลค่า 1,890 บาท
อืม อืมเอาเป็นเดสตัวเดสเจ็ตละ
ดูอะไรต่อดีอ่ะอ๋อ Mission Impossible
อ่ะเรียงเลยล่ะ mission ไป เลอะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้นวัตกรรมคุณปิ้นภาพจิ๊บด้วยเหรอฮะโทษที
<laughs> อ๋อไม่ฮะทีมงานเราสลับกันมันควรอยู่เบอร์3
อ๋ออ๋อเหรอ
มันควรอยู่เบอร์3เนี่ย
เอออ๋อ
นี่ต่างหากที่มันควรจะเป็น
อ๋อ ตายแล้ว
นี่ฮะถ้าคุณเลือกเบอร์1คุณได้กระติกน้ำร้อนนิโก้นะ
อ๋อ
กองชาได้ด้วย
โอ้ โอ้ดีดีกองชาดีที่กองชา
นะฮะ359 บาทส่วนอันนั้นนะฮะ
อืม
คุณก็ตามนั้นนะฮะตื่นตื่นตื่น
เออผมติดไป เดี๋ยวนะ มารายการนี้มาไม่โดนลิกโลอะไรครับเนี่ย
สุดยอด ฮะ
บ้าบอ
รายการนี้จะแจกอะไรก็ได้ไม่กระทั่งลิกลมก็แจก
โอ้ตายแล้วแตก
บ้าบอจริงเชียวในตอนนี้คุณได้ของที่คุณจะได้ทั้งหมด3ชิ้นเลยนะ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่เสียวใจที่สุดในรายการของเรา
อือหือ
นั่นก็คือการที่ให้คุณรุ่นรถ นะฮะอันสวยงามขนาดนี้นะฮะ
อ่า
ซึ่ง ในใจจริงแล้วกูไม่ได้มึงขึ้นก่อนเลย
เออ ดีพอขึ้นรถปั๊บเหมือนเป็นลามกันเนาะ
ใช่ใช่
อ่าเอาแล้ว
แต่ก็ไม่ได้หรอกฮะ การที่คุณได้ไปนั่ง แหม อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
ดี มันเป็นลางมันเป็นลาง
เรามีลัง6ใบ ในนี้ มีกุญแจดอกเดียวอยู่ในลังเดียว
อืม
ที่เหลืออาจจะเป็นเงินโบนัส ซึ่งน่าจะมีอยู่สองใบ
อ่า อ่าน่าจะมีโบนัสสองใบ
ที่เหลือ ยึดของทั้งหมดเลยครับ
จะไหว อื
แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้
ม อ๋อ
ถ้าคุณไม่เล่นคุณก็เอาของที่คุณได้มา3ชิ้นกลับบ้านไปเลยแต่ถ้าคุณเล่นเท่ากับว่าคุณเอา3ชิ้นนี้ไปเสี่ยง
อ่า
ซึ่งโอกาสที่คุณจะได้ของคืน
อ่า
50-50
อืมตายแล้ว ผมคือเรื่องคำถามเนี่ยผมโอเคพอเป็นเรื่องอย่างเงี้ยโอ้ผมไม่ค่อยโอเค
นะฮะ เรื่องเมื่อกี้บอกว่าเรื่องคำถามโอเค
เรื่องเสี่ยง คำถามผมว่าผมโอเคนะแต่ผมเรื่องโดนนี่อือหือ
ใช่ใช่ครับเราก็มีคำถามค่ะอันนี้
อ๋อโอ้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 สบายใจมามีคำถามแล้ว
แต่คำถามมันง่ายทีเดียวฮะ ด้านไหนมีกุญแจรถครับ
โคตรช่วยเลยครับผมไม่เลย
คุณเลือกได้ครับคุณจะเล่นหรือไม่เล่น
อืม เรามาถึงตรงนี้นะเนาะ คนที่สองนะเนาะ เล่นครับ
เล่นครับ นะครับ เพื่อรถยนต์ ORA Good Cat
อ่า
ซึ่งผมก็ไม่รู้ด้วย ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ขอให้โชคดีครับ เพราะคุณมีเวลาเพียง 20 วินาทีในการหากุญแจรถครับ เชิญครับ
ผมนะครับดูรายการในเรามาผมดูระเบิดแตกครับผมเห็นแขกคนหนึ่งก็ใช้หลักแอร์สี่เหลี่ยมนะครับ ในการเลือกคนผมมีคนเดียวตอนนี้ผมว่าผมจะเอาเบอร์ที่โดนคือ5กับเอาเบอร์1เลยเด่นๆนะครับ
เบอร์ 1 นะฮะ
ผมว่าผมไป1แล้วกันเรามาคนเดียวเอาเบอร์1นี่แหละ
มาคนเดียวเบอร์ 1และหมดเวลาไปแล้ว
เออ
คุณตัดสินใจที่คุณเอาของทั้ง3ชิ้น ไม่ว่าจะเป็น Surface Go
อืม ครับ
หูฟัง
อ่า
Bang and Olufsen
อืม
และเครื่องพิมพ์ Multi Function Laser Vigo
ครับ วิกเกอร์
มูลค่าร่วม 60,000 กว่าบาท
อืมเดี๋ยวนะถ้าผมเปิดได้กุญแจรถนี่คือผมได้ของกับรถด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ถ้าคุณได้กุญแจ คุณได้ของคืน คุณได้รถด้วย
อ่า อืม
จะทำได้หรือไม่ ทุกคนก็เชียร์แบบให้ไปเบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์
คือมีคนไป5ไป4นะผมบอกแล้วผมใช้หลักแอร์สี่เหลี่ยม
หลักเอสี่เหลี่ยม
เขาใช้มา2ทีมไม่โดน2เทปผมว่ามันรายการที่มันก็ต้องโดนแหละวะ ผมว่ามันต้องโดนมันต้องโดนตรงนี้แหละ
เอานะหลักการเอสี่เหลี่ยม ถ้ามันจะได้ผลกับรายการนู้น มันต้องได้ผลกับตรงนี้สิวะ
เออมันต้องได้ด้วยกัน
มา ช่วงเวลาแห่งความจริง The Moment of Truth นะครับ
เอาแล้วตอบคำถามแล้วกูฮะ
เอ้ยไม่ใช่
มันไม่ใช่เหรอ
จับฝา ขอให้ลังนี้ เป็นลังที่ใช่ครับ เพื่อรถนะครับ
อันนี้บอกเราไฮไลท์เว้ย
เปิดครับ โอ้
โอ้ โอ้ ไม่โดน โอ้จะได้
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่อ่ะ
โอ้
โอ
โอ้้ย
ยนึกว่าจะได้แล้ว
อีกห้า
ดูดิ
ไม่ ไม่แล้วความเร็วร้ายคือเลยปะคือเห็นเชียร์นะ หมดแล้ว20วิแล้วเพิ่งมา
โอ้ย
โอ้
เสียดายเสียดาย
อืม เดี๋ยวดูห้าหน่อย
อยู่เบอร์ 4นะฮะ น่าเสียดาย
โอ
เบอร์ 5 เป็น
้
5,000 นะฮะ
เอาโอ้
เบอร์ 2 เป็น 7,000 เบอร์ 3 10,000 เบอร์ 6ยึดของ
7,000 เอาที่เหลือ เอ้ยเอ้ามีหลายแบบ เฮ้ยไม่เป็นไรผมยังโอเคที่ไม่ได้ไปยึดของแค่ใบเดียวผมโอเคแล้ว มันยึดใบเดียวนะผมบอกเลย
เดี๋ยวนะ ยึดของมี2อันเองแล้วนี่
เออยึดมี2ใบยังโดน 66% นะโอ้ โอ้เสียดายเสียดาย
ลืมไปว่ามี 5,000 นะฮะ
อืมฮะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยถือว่าคุณมาในการขนาดนี้คุณสุดยอดมากนะครับปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ อืม
นะฮะ ลา ไปสั่งลาหนูก่อน
มามามา <laughs> จะได้อยู่เลย
สั่งลานอนก่อน
โอ้เสียดายเสียดายอ่ะ
แม่ เอื้ออยู่แค่เอื้อมแล้วจริงๆไม่ถึง
อืมไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ยน่าเสียดายเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อืม โอ้ โห อย่างลุ้นเลยฮะ
ฮะ
ลุ้นลุ้น
ลุ้นดี
โอ้ อืม
โอ้ย
ครับ
แม่ บางแม่มันนึกว่าจะดีอยู่แล้วเนาะ
เออรู้นึกว่าแบบจะได้อยู่ละ
แม่ตอนท้ายน่าจะ
นั่นแหละผมบอกแล้วผมเป็นคนเข้ากับโชคมาก ผมบอกไปแล้ว
นะ แล้วกับหลักการไอเทเรียมมันเป็นยังไงบ้างฮะเวิร์ก <laughs> กับการที่เป็นขนาดนี้
อืม เออเออมันโดนนะแม่งเอาไปหมดเลย <laughs> ถ้าเป็นรายการนู้นท้องก็ไม่ได้เครื่องเครื่องล้างจานก็ไม่ได้
<laughs>
แม่งเอ้ยทีนี้มันก็เอากันนะ เออลืมผมลืมนึกถึงเรื่องนั้นไปฮะ
แม่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีอะไรอยากจะให้นะฮะนอกจากลังสลักโลโก้รายการเป็นที่ระลึกนะฮะขอบคุณมากนะคะ
อืม โอ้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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะลังเปล่านะฮะแต่สลักโลโก้รายการเรา
โอ้เป็นเกียรติ นะ โอ้ขอบคุณนะโอ้มีโซเมเนียด้วย <laughs> สุดยอดจริง
นะฮะเราต้องให้ฮะไม่งั้นเราเขาไม่มีอะไรกับบ้าน
ๆโอ้คือตามหลักคือมันควรเป็นลังใส่ของใช่ไหม
ฮะแต่คุณไม่ได้อะไรนี่ฮะรายการวันนี้
แบบเออ เออเออก็เนาะอืม อืมเดี๋ยวหลังกลับบ้านไปพวกเราเย้
แล้วโดนยึดไปหมดเลยอ่ะเสียดายอ่ะขอบคุณคุณต้นน้ำด้วยนะคะ
โอ้เสียดาย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ฮะ ก็ เป็นภาพที่น่าใจหายครับผมรออยู่รอคนที่จะมาขับรถคันนี้กลับบ้าน นะฮะแล้วมารักโลกไปด้วยกันเพราะนี่คือรถยนต์ไฟฟ้าครับ พบกันใหม่ครับกับลังนี้ต้องได้ครับตัดต่อนะฮะทุกวันอังคารที่2ของทุกเดือนครับทาง twitch.tv/tv44 ครับวันนี้ผมบัวบังพลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ